ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะ คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน สำหรับหัวข้อในวันนี้เรามีคติธรรมคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์มาฝากกันในหัวข้อแท้จริงแล้วคุณเป็นนิสัยเทวดาทำบุญหรือนิสัยเปรตทำบุญเช็คให้ชัวร์ก่อนเป็นเปรตโดยไม่รู้ตัว พระอาจารย์สุชาติอภิชาโตธรรมะบนเขาณจุลศาลาเขตปฏิบัติธรรมเขาชีโอนวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารชลบุรีท่านได้พูดไว้เกี่ยวกับนิสัยของคนเป็นการพูดให้คิดหรือเปรียบเทียบนิสัยของมนุษย์ว่าเป็นอย่างไรและท่านได้เคยบอกไว้ว่านิสัยเทวดาทำบุญกับนิสัยเปรตทำบุญนั้นแตกต่างกันอย่างไรซึ่งมันสะท้อนกับสังคมในปัจจุบันอย่างมากไปดูกันว่านิสัยในการทำบุญของเปรตและเทวดาเป็นอย่างไรพร้อมทั้งสิบเจ็ดพฤติกรรมถ้าทำจะเป็นเปรต เทวดากับเปรตอยู่คนละมุมกันอยู่คนละด้านกันเทวดาจะไม่ทำบาปจะมีแต่ให้จะไม่อยากได้อะไรอยากให้ให้แล้วมีความสุขเปรตนี้อยากได้ได้แล้วมีความสุขได้แบบไม่ถูกได้ด้วยการทำบาปด้วยการฉ้อโกงด้วยการโกหกหลอกลวงด้วยการลักทรัพย์ด้วยการฆ่าผู้อื่นอันนี้จะทำให้ใจหิวโหยได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอได้หนึ่งล้านก็อยากจะได้สองล้านได้สองล้านก็อยากจะได้สามล้านอันนี้ก็ทำให้หิวให้อยากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆส่วนคนชอบให้จะไม่โลภอยากได้อยากแต่จะให้ให้แล้วมีความสุขแล้วไม่อยากเบียดเบียนผู้อื่นไม่อยากทำบาปทำมาหากินด้วยวิธีสุจริตได้เงินมามากเกินกว่าจะใช้ก็เอาไปทำบุญทำทานนี่เป็นลักษณะของเทวดา ไม่ได้หวังจะต้องร่ำรวยมหาศาล แค่ทำมาหากินพออยู่ได้กินได้ ไม่เดือดร้อนก็พอแล้ว นิสัยเทวดาจะเป็นแบบนี้ ไม่โลภ ไม่อยากเกินความจำเป็น ขอให้พอมีพอกิน พอมีเกินกว่านั้นก็เอาไปทำบุญ เราเคยบิณฑบาตที่กรุงเทพ มีร้านขายของอยู่ร้านหนึ่ง วันหนึ่งหนึ่ง เขาจะใส่บาตรพระเป็นร้อยรูป หุงข้าวหม้อเบ้อเร่อเลย เขาเตรียมไว้ ฐานะเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร มีห้องแถวสองห้อง ขายของอะไรตามปกติ แต่ใจเขาไม่โลภ ใจเขามีความสุขจากการทำบุญ นี่แหละคือลักษณะของเทวดา พวกที่โลภส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลามาทำบุญ พวกที่เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ถามมันเคยใส่บาตรหรือเปล่า ถ้าทำบุญก็ทำแบบเอาหน้าเอาตา ต้องมีการถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์ บริษัทของเราได้ทำนู่นทำนี่ อันนี้ไม่ได้ทำ เพราะการให้ทำด้วยความโลภ โลภจะได้ขายของเยอะขึ้น โลภแบบเป็นการโฆษณาแฝงในตัว ประชาสัมพันธ์ การตลาด คนที่ทำบุญด้วยความโลภ มันเป็นแบบนี้ จึงไม่ได้เป็นเทวดา ก็ยังเป็นเปรตอยู่นั่น เพราะยังโลภยังอยากได้อยู่ สิบเจ็ด พฤติกรรม ถ้าทำจะเป็นเปรต หนึ่ง เป็นคนอิจฉาริษยาคนร่ำรวย และสูงกว่าตน ดูถูกดูแคลนคนยากจน และต่ำกว่าตน สอง ตระหนี่ไม่ทำทาน และยังกีดกันคนที่จะทำทาน สาม นำทรัพย์สินของพระภิกษุและส่วนรวมมาเป็นของตน สี่ ติฉินนินทากล่าวร้ายพระและครูบาอาจารย์ของตน ห้า ยุยงสงฆ์และหมู่คณะให้แตกกัน หก ให้ยาหญิงมีครรภ์เพื่อทำลายเด็กในครรภ์ เจ็ด แช่งด่าคนที่ทำบุญและทำความดีต่อสังคมและพระสงฆ์ แปด ใช้อุบายทุจริตในการค้า เก้า ประทุษร้ายต่อพ่อแม่ สิบ ไม่ยอมให้ทานด้วยข้าว และยังสาบานยืนยันว่าไม่มีข้าว ซึ่งเป็นการกล่าวมดเท็จ สิบเอ็ด ลักขโมยของคนอื่นมากิน และสบถสาบานว่าไม่ได้ขโมย สิบสอง กลางคืนถือศีล กลางวันเป็นพราน สิบสาม เป็นเจ้าเมืองหรือผู้ใหญ่ที่ชอบกินสินจ้างรางวัล สิบสี่ ทำบุญด้วยของเหลือเดน สิบห้า ถวายภัตตาหารด้วยเนื้อหมาและเนื้อสัตว์ที่มีเล็บ สิบหก ข่มเหงรังแกคนยากจน สิบเจ็ด ตัดไม้ทำลายป่าและสัตว์ป่า ทีนี้เรามาดูเก้านิสัยของผู้ที่มีบุญมากที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านเคยให้โอวาทเอาไว้ว่าลักษณะนิสัยของผู้ที่มีบุญมากหรือจิตของผู้ที่มีบุญมักจะเป็นเช่นนี้ หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นจะแปรสภาพให้เป็นปัญญาทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิตทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่นความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้บ่นไปก็แค่นั้นที่ได้มาที่มีอยู่ที่เสียใจที่ไม่ได้ดั่งใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือผลแห่งกรรมอันเป็นสมบัติของเรา สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็งกล้าหาญตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ความเป็นผู้มีบุญของตนเมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไปล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุมบริหารจัดการตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้เกิดความกลัวความละอายต่อบาปต่อกรรมความผิดน้อยใหญ่ทั้งในที่ลับและที่แจ้งเห็นถึงความเสียหายหลายภพหลายชาติเห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัวต่อโลกต่อสังคมอย่างมากมายมหาศาล สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาดความสว่างความสงบตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบแห่งจิตใจไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ความคิดทุกความคิดล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน ห้า รอได้คอยได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็นมีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญฤทธิ์ไม่ใจร้อนใจเร็วเห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต หก อดได้ทนได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็งตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศมีความคิดที่ไม่หวั่นไหวเห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทนอดทนอย่างมีความสุข เจ็ด สงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวนกระวาย สับสาย วุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น แม้ตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละ การวาง ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวันทุกเวลา ทุกนาที น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ธรรมะ ข้อคิดคติธรรมเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ